ขนมจีนนิมะ อ๋อเป็นหนังนะครับหนังกรอบครับ10 บาท เราต้มกันตรงนี้เลยเพื่อน นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาเดินนะครับสายใต้เซ็นเตอร์ครับ กุ้งเผากล่องละ200ครับ ครับ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อมีขนมจีนด้วย
ไปข้างนอกนะที่ท้าเนาะ
<laughs> ตัวอ้วนๆ
ฉันรออยู่
สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่สายใต้ใหม่นะครับเดี๋ยวจะมา พาเพื่อนๆมาเดินตลาดสายใต้เซ็นเตอร์นะครับตลาดที่นี่จะเปิดทุกวันนะครับผม ก็เดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมนะครับปี 2568 ครับ ไปเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆ สายใต้เซ็นเตอร์ครับ อยู่ในบริเวณขนส่งสายใต้ใหม่นะครับเพื่อนๆสายใต้เซ็นเตอร์ครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยพามาเดินชมนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างครับ ตอนเย็นๆคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับนี่เวลาประมาณ 5:30 ครับ ก็ ยังไม่มืดนะครับต้องมืดๆนะครับคนน่าจะเยอะครับ ตอนนี้ 5:30 ก็เป็นตลาดเดินเล่นนะครับขายเสื้อผ้าขายรองเท้ามือสองครับ ของกินครับ โอ้นี่เป็นรองเท้ามือสองนะครับเพื่อนๆ อันนี้350 บาท เป็นรองเท้าหนังครับ อันนี้คู่ละ200ก็เป็นรองเท้าหนังครับส่วนใหญ่ครับครับผม
อะไร นี่เลยพี่หลุดมาหนึ่งคู่ครับชีนครับ นี่ของดี
อ๋อ
ในราคาไม่แพงเลย
คู่เท่าไหร่พี่อันนี้300
นี่ชีน
อ๋อ
หนังกลับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยนะทีมไตลุยได้เลย
ยังสวยๆอยู่นะพี่
เดิมดินเดิมนี่
ครับครับผม
ไม่ต้องกลัวแตกครับกิน
ครับ
แต่ใน450
ครับผม
นี่เนี่ยคือไปคุ้มแน่นอนพี่ เนี่ยสายลุยๆเนี่ยเอา
อ๋อ ใส่ลุยเลยใช่ไหมขับมอไซค์ไหมพี่ครับ
chopper ได้เลยเนี่ย chopper ได้เลย heavy เลยเนี่ย คือในห้างแพงนะ
ใช่พี่ครับ
คู่ 3-4 พัน
ขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวผมเดินดูก่อนครับ ก็เป็นรองเท้ามือสองนะครับเพื่อนๆมาอุดหนุนพี่ก็ได้ครับที่สายใต้ใหม่เนี่ยครับ
แวะมาดูได้เพราะว่างานมันมีมาเรื่อยๆ
ครับ
แต่ล็อตนี้ เพิ่งจะลงพวก
รองเท้าวิ่ง
โอ้ของเยอะมากครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เรามาเดินที่นี่ครับ
โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้า
เดี๋ยวไปดูทีละฝั่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่งงครับ อ๋อฝั่งนี้เป็นของกิน เดี๋ยวนะ เอาไปดูเสื้อผ้าก่อนแล้วกัน นี่มีแก๊สกระป๋องด้วยเตาแก๊สครับ ใช่ที่แบบพกพาสะดวกง่ายๆ
ลูกค้าไม่อยู่ เราจะพาดูเสื้อผ้าก่อน
ไปเราเดินมาทางนี้ก่อน ก็แวะมาดูได้ครับปักหมุดมาที่สายใต้ใหม่นะครับเพื่อน ฝั่งนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าครับกางเกงยีน
มันหมดเลย ค่ะที่เป็นงานสตรี
เอาตลาดครับก็ใหญ่เนาะ นู่นฝั่งนู้นอีก อันนี้เป็น เสื้อผู้หญิงครับกระโปรง โอ้รองเท้า ใช่ตลาดใหญ่มากครับ ก็เป็นตลาดเดินเล่นนะน่ามาเดินครับ ดูครับ เราไปฝั่งไหนก่อนมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
อเมริกา มีสัก ดูกระเป๋าด้วย
โอ้มีเป้ด้วยมาดูเป้แล้ว ก็มาเดินเที่ยวได้นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูเป้
เยอะมากเลยกระเป๋า
ใช่เป้
ไปดูข้างหน้าด้วย
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ ใบเท่าไหร่นี่ อ๋อใบละ200
กระเป๋าใบนี้เหมือนของ กระเป๋าใบนี้เหมือนขององคอง เลอ
โอ้ฟองถือใบใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอลูก
อันนี้99
อันนี้99
อันนี้สองใบ
2ใบ250 บาท โอ้เต็มเลยเป้
ทำไมชอบ
อันนี้เป็นอะไรเสื้อผ้าผู้หญิง
ชุดนอนสวย
มีแต่สวยๆครับ
ๆ ไม่อะ สามีแม่ไม่ปลื้ม
อันนี้เป็นอะไรชุดนอน เดี๋ยวเราไปดูรองเท้ากัน โอ้ก็น่ามาเดินนะครับเพื่อนๆ ดูเดี๋ยวมาดูรองเท้าครับ โอ้ คู่ละ300ครับฝั่งโน้นครับ ครับผมขอถ่ายหน่อยนะครับ มีแต่สวยๆเนาะ รองเท้าเยอะมาก ฝั่งนี้490 บาทนะครับเพื่อน ใครสนใจก็มาเดินดูได้ครับที่สายใต้ใหม่ครับ อันนี้490 590เริ่มต้นนะครับ ก็น่ามาเดินดีครับของมันเยอะดีครับที่นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นของสินค้าแบรนด์นะครับแต่เป็นมือสองครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเข็มขัด ก็มีหลายราคานะครับสอบถามได้พี่ครับ ตอนเย็นคนน่าจะเยอะนะนี่ยังไม่ค่ำครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูโซนของกินกันครับฝั่งโน้นครับ ก็จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเอามอเตอร์ไซค์มาก็จะสะดวกครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนของกินกันนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นตลาดหนึ่งที่น่ามาเดินครับ สายใต้เซ็นเตอร์ครับ ก็ถ้าจะมาก็ปักหมุดมาที่สายใต้ได้เลยครับ เนี่ยเราเดินตรงไปทางนี้ ของขายนี่เยอะเลยครับที่นี่ครับ ก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้ามือสองครับกางเกง กระเป๋าครับเพื่อนๆ ก็เป็น ตลาดที่น่ามาเดินตลาดหนึ่งครับ รองเท้าหนังครับ นี่แหละกระเป๋า มีแต่สวยๆครับ มีฝั่งนี้เป็นรองเท้านะครับเพื่อนๆ อันนี้อุ้ย ก็ถ้าใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่สายใต้ใหม่นี่แหละครับง่ายดีครับ ของขายเยอะดีครับเสื้อผ้าแฟชั่นกางเกง ของมือสองครับเสื้อผ้าวินเทจครับมาดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ก็เยอะนะ โอ้เสื้อผ้าตัวสวยๆน่ารักน่ารักครับคิตตี้ ตัวเท่าไหร่
ไม่รู้แม่ค้าอยู่ไหน
150 บาทนี่ไง
เพื่อนชอบใส่แบบนี้
ครับ
มีเป็นเสื้อ
ลายคิตตี้น่ารักดีครับ
อย่างเงี้ยอันนี้คือความพัน ข้างในอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
ชุดเด็กน่ารักจัง
มีเด็กตัวแค่นี้เนี่ย
ค่ะเด็กเล็กเด็กเดือนตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นเลยค่ะเราค่ะ
น่ารักดี ครับ
มีสายเดี่ยวมีตุ๊กตาจ้ะ
ลายน่ารักดีพี่ครับ
ค่ะค่ะ สนใจแวะมาดูได้นะจ๊ะ
จ้าครับผม ก็เป็นอีกตลาดนะครับมาเดินดูได้ครับสายใต้เซ็นเตอร์ครับ อันนี้เป็นเสื้อ ลายสวยๆครับ อันนี้เป็นรองเท้า มือสองครับ เอ้ามีหุ่นเหล็กด้วยอยู่นี่ มีหุ่นเหล็กด้วย อันนี้เป็นเสื้อเด็ก
อะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ชอบ ขอแล้วจะลงมาลง กูไม่สนเหี้ยเด็กผู้หญิงคนไหนกูยังตบมา หนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
หมาน้องแมวด้วยนะครับเพื่อนๆ
มีนู่นด้วยลายไทย
แมวเราใส่ไม่ได้หรอกมันขี้หงุดหงิดแมวเรา ก็ มาเดินมาเที่ยวชมเลยนะครับที่สายใต้ครับสายใต้เซ็นเตอร์ครับ เป็นตลาดเดินเล่นครับเพื่อนๆมีปลากัดด้วย
ก็เป็นตลาดที่น่าเดินเนาะ เดินสบายสบาย
อันนี้ปลาสวยงาม ก็เดี๋ยวปุ้ยพามาชมโซนของกินนะครับเพื่อนๆ เนี่ยฝั่งนี้เป็นของกิน มาเราไปดูโซนของกินกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นฝั่งไหนก่อนนะครับก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ข้าวราดแกง ขนมจีนนิมะ มาแล้วฝั่งนี้ใช่ไหม ของกินเยอะดีนะครับ ใช่มีที่จอดรถยนต์ด้วยมาเอารถยนต์มา
ของกินมีหลายล็อกมาก
ใช่เดินน่าจะเดินไม่ทั่วนะครับของกินเยอะดีครับ นี่แซลมอน ครับ
เรือบ้านเดียวเองเอาไปทำไม
แซลมอนย่าง อ๋อเป็นหนังนะครับหนังกรอบครับ
เราไม่เคยกิน
ไปเดี๋ยวเดินดูก่อน
เก็บก่อน
ก็ของกินเยอะดีครับ
ได้กินปลาหมึกหนูหรือเปล่า กินก็ไป
ใช่มีที่ให้นั่งด้วยนะครับ ซื้อแล้วก็มานั่งกินได้ครับมะพร้าว ข้าวกระเพรา20 บาทครับ ข้าวกระเพรา เครปเย็น สวัสดีครับครับ โอ้ ขออนุญาตถ่ายนะพี่ครับ ขอบคุณครับครับผมครับ ของกินเยอะดีนะ
ไม่เคยกินนะก๋วยเตี๋ยวปาก
อะไรเอ่ยอ๋อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ นี่มะ อันนี้หมูทอด โอ้ น่ากินมากกันเพื่อนหมูทอดทรงเครื่องครับเครื่องในทอด อันนี้อะไรสตรอเบอรี่
ใหญ่100ค่ะยักษ์120จ้า
ดูฝั่งนี้นี่
ไม่เอาอะไรใช่ไหม
สตรอเบอรี่ครับกล่องละ100อันนี้60 บาท โอ้มีหอยย่างด้วยหอยเสียบ ไม้ละ20ไม้ละ20ครับหอยเสียบครับโอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
จากรถสดจากนาเลยพี่หอยนาพี่
หอยนาครับ ใช่ของกินเยอะมากครับ มีหอยนางรมด้วย หอยทรงเครื่อง อันนี้ตัวละ35 บาทหอยนางรมครับ แกะให้เรียบร้อยไปเดิน
เหมือนมากเลย
อ๋อน้ำลำไยครับ น้ำลำไยครับ อะไรเอ่ยโอ้ มีกุ้งเต้นด้วยเพื่อน อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ของกินเยอะดีครับที่นี่ครับ ก็มาเดินได้ครับสายใต้เซ็นเตอร์ครับนี่มีกับข้าวด้วย มีน้ำ6 โมงแล้ว
มันจะได้ที่ร้านไหนก็ไม่รู้ ได้จ้า ลูกปลาสลิดวันนี้
6 โมงเย็นครับ อันนี้เกี๊ยวเพื่อน ของกินเยอะครับเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ทีละ10 บาทแวะก่อนได้
อันนี้ลูกชิ้นครับ
ได้ไล่ได้
อันนี้ลูกชิ้นนึ่ง โอ้ เกี๊ยว 10 บาท เราต้มกันตรงนี้เลยเพื่อน ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาเดินนะครับสายใต้เซ็นเตอร์ครับ กุ้งเผากล่องละ200ครับ ครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ขอโทษครับ ก็ลองมาเดินดูนะครับเพื่อนๆใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่สายใต้ใหม่ได้เลยครับ เป็นตลาดเดินเล่นนะครับตอนเย็นๆครับ ก็ น่ามาเดินครับมีลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้ง ไข่ปลาหมึก ไข่หมึกครับพี่
ไม่ผสมแป้งนะ
ล้วนๆใช่ไหมพี่ครับ
ไข่ล้วนเลย
กลิ่นหอม
จิ้มซีฟู้ดนะครับ
ครับกลิ่นหอมมาเลยพี่ขอบคุณนะครับครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้เพื่อน ก็จะมีร้าน ซื้อแล้วก็นั่งกิน เป็นแถวมาเลยครับ อันนี้เลยอ๋อมีขนมจีนด้วย
ไปข้างนอกนะที่ท้าเนาะ
อันนี้ บุฟเฟ่ผักครับ
น้ำข้นเลยค่ะ
มีก๋วยจั๊บด้วย
ก๋วยจั๊บร้อนๆ
ก๋วยจั๊บร้อนๆก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ
น้ำก่อนได้เลยค่ะก๋วยจั๊บร้อนๆเลยนะคะน้ำได้สั่งได้เลยค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อน้ำลำไยครับ นี่เป็นสเต็ก โอ้ดูปลาหมึกย่างเดี๋ยว อันนี้บ้านซูชิครับ มีซูชิด้วย โอ้มีข้าวเหนียวหมูฝอยหมูแผ่นด้วยครับเพื่อนๆ
มีหมูมีเนื้อครับ
ครับ
ไป
เหมาะสำหรับวัยรุ่นมาเดินเล่นครับ ปลาหมึกย่าง นู่นมีปลาหมึกย่างด้วยเจ้าดังเยาวราชตรงนู้น ก็แนะนำเลยครับที่นี่ครับน่ามาเดินเล่นครับ อ๋อมีซูชิ แซลมอน
ครับ ลองมันดองเป็นเซนต้องอีก
ครับผม
นะคะเลือกซอสเลือกเนื้อสัตว์ได้จ้าแถมมีไข่ดาวเยิ้มๆเลยจ้า
อันนี้มะพร้าวปั่นครับ น้ำมะพร้าวปั่นครับ อันนี้มีหมึกย่างเลยครับเพื่อนๆ เจ้าดังเยาวราชครับ น้องกายน้องก้าวหมึกย่างครับ ตัวอ้วนๆ
เป็นรอยอยู่
ก็มาเดิน ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาดูครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อ๋อมียำแหนมเลยเพื่อน มียำแหนม
ต้นไหมคะ
ครับ
มีนะคะ
จ้าเอาเดินดูก่อนครับเอามาดูทางนี้ อันนี้มีไก่ทอดนี่ สวัสดีครับพี่
ของกินเยอะ แบบเด็กวัยรุ่น
มีไส้กรอกนึ่ง ก็เป็นอีกตลาดที่น่ามาเดินนะครับเพื่อนๆ ของกินเยอะดีครับที่นี่ครับ
อันนี้เป็นเอาเป็นกะปิ
ก็คนก็เริ่มเยอะแล้วครับค่ำๆ
มานั่งเองนะ